สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันหวานรับหน้าที่เป็นตัวกลางสงบศึกระหว่างสองหนุ่ม คุณเขตตะวันและคุณเชนครอส อุ๊ยใจเย็นค่ะใจเย็นพี่อ้ำพี่หนุ่มค่ะวันหวานว่าคุยกันดีๆไม่ดีกว่าเหรอคะ สงสัยคุณผู้ชมต้องไปลุ้นในละครมายาตะวันคืนวันพรุ่งนี้ตอนจบแล้วล่ะค่ะเพราะเรื่องนี้ท่าทางจะเคลียร์กันยาวแน่ๆเลย
มายาตะวันเดินทางมาถึงความสนุกข้นคลักที่สุดของเรื่องแล้วค่ะ เมื่อตัวร้ายนายเชนคลอสหนุ่ม ศรราม เลือดแค้นเข้าตาจนถึงขั้นวางแผนจับตัวนางเอกมัทนายาย่ามากักขังทำร้ายร่างกายและใช้เป็นตัวล่อ ให้พระเอกเขตตะวันอ้ำอธิชาติออกมาติดกับ ขอบอกว่าห้ามพลาดตอนอวสานพุธนี้เด็ดขาด กับลีลาประมือดวลปืนของสองหนุ่มจอเดือดแน่นอน แต่ว่าเบื้องหลังฉากนี้กลับสุดชิลค่ะ เพราะถ่ายทำไปก็ปล่อยมุกเรียกเสียงหัวเราะกันไป แต่ส่งผลดีต่อนางเอกยาย่าอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะได้อาศัยคลายเครียดจากฉากสุดเดือดวันนี้ไปได้เยอะเลยค่ะ
มันมาเฟียในระดับประเทศ มุดคานเข้าไปอย่างนี้เพราะยังไง
เคยมีละครเรื่องอื่นที่แบบโดนกระทำแต่ ไม่โดนกระทำเยอะขนาดนี้ค่ะ <laughs> ก็สนุกดีค่ะมัน <coughs> ตอนที่แต่งหน้าแบบนี้มันบิวอารมณ์ได้ดีเหมือนกันค่ะ
อันนี้คือเป็นรอยช้ำนะครับ แต่ว่ารอยเลือดกำเดาเนี่ยไปแอบดูพี่หนุ่มอาบน้ำ นะครับเลือดกำเดาไหลนิดนึง
ไม่ใช่ค่ะโดนต่อย โดนพี่หนุ่มต่อยจมูกต่อยตา
อันนี้แค่เบื้องต้นฮะก็จะมี action มากกว่านี้ เราต้องอยู่บนดาดฟ้าฮะ
นายเชนเนี่ยอาศัยคุณมัดในการเคลื่อนย้ายไข่มุกดำจากภูเก็ตมาที่กรุงเทพ
มึงรู้ไหม ว่าไอ้ฝรั่งชั่วนั่นน่ะ มันทำอะไรกับกู
มายาตะวันคืนพรุ่งนี้ 20:30 น.เสนอเป็นตอนจบ